คนที่ปลูกอ้อยเนี่ยรวยเงียบอันนี้จริงไหมฮะ
มันก็
ระหว่างอ้อยตอกับอ้อยใหม่เนี่ยมันคืออะไรและแตกต่างกันยังไงฮะก่อนหน้านี้เจอแมลงที่มันมารบกวนเพีย
เพลี้ยแป้ง
เพียแป้ง
ครับที่ขาวๆอยู่ใต้ใบอะ
แล้ว
ทุกทุกปีมันจะเรื่องอะตรงหินนะเป็นเรื่องเป็นสีทอง
ทุกปีเลยมันจะเหลือง อ๋อ
สีแบบเนี้ยสีทองทอง
โอ้โหอันนี้ก็ใบเขียวอันนี้ก็ต้นใหญ่โอ้โห ทำไมมันแบบสุขภาพดีขนาดนี้ทีมงานอยู่ไหนอ้าว <laughs> อยู่นี่เองสวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ต้องบอกเลยว่าผมจะมาหาผู้ที่เขาใช้ชฎาเทพตัวจริงเสียงจริงใช้แล้วแบบบอกต่อได้เลยวันนี้แต่ว่าต้องเห็นเห็นตรงนี้แล้วใช่ไหมอันนี้คือไร่อ้อยของพี่เขาเองแต่ว่ามีนอกจากไร่อ้อยแล้วมีมันอีกนะแต่ไม่รู้ว่าเขาใช้เทคนิคอะไรยังไงกับชฎาเทพนะใช้แล้วถึงแบบว่าต้นนี่แบบออกกอใบเขียวขนาดนี้เดี๋ยวต้องไปคุยกับพี่เขาอะถ้าพร้อมแล้วไปหาพี่เขากันเลยครับไปเลยครับ อยู่ไหนเนาะโอ้
ชฎาเทพของดีที่ปลอดภัย ส่งตรงจากสเปนให้คนมั่นใจ ราคาไม่แพงแถมยังเห็นผล คิ้วขอจีเพิ่มผลกำไรงาม
โอ้โห ผมก็หาอยู่นะพี่เขาอยู่แถวไหนแต่ไร่อ้อยที่นี่ไม่ร้อนเลยเนาะอากาศกำลังดีแต่ว่าแต่ยี่สิบกว่าไร่อยู่ตรงไหนเนี่ย <laughs> ว้าย ไร่อ้อยไร่อ้อยคอยรักโอ้โหเราต้องหาให้เจอนะครับผมวันนี้ก็เป็นภารกิจของเราแต่คิดว่าไม่น่าไม่น่าจะเจอยากเพราะว่าสีเสื้อพี่เขาเด่นมากสวัสดีครับโอ้โหนี่ครับตัวจริงเสียงจริงแนะนำตัวหน่อยครับพี่ฮะ
สวัสดีครับ ผมชื่อ นิคม
อ่าพี่นิคมเป็นลูกชาย
ลูกชายครับ
ของพี่นามัย
ใช่ครับ
อ่าซึ่งก็ทำไร่อ้อยที่นี่อยู่
ครับ
กาญจนบุรีนี่กี่ไร่ครับพี่คมฮะ
ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ ไร่ได้ครับ
โอ้โหปลูกเยอะมากแต่ถามนิดนึงชฎาเทพโกโกกับชฎาเทพโดโดก่อนหน้าที่จะมาใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะฮะพี่คมมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับไร่อ้อยไหมฮะ
อ้อยมันจะไม่ค่อยโตเป็นแกนจะแกนนะครับ เวลา
อืม
เราใช้ไปแล้วฉีดไปแล้วมันประมาณสัก สามสี่ วันเงี้ย อ้อยมันจะเขียวขึ้น ดูแตกกอขึ้น
อืม อืม
ใบจะงามขึ้นครับ
อืมซึ่งซึ่งก่อนใช้นี่คือมันมีลักษณะแกลนไม่ค่อยโตไม่ค่อยแตกกอใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ใบมันเหลืองเหรอครับ
ครับ
อ๋อ
ฉีดไปแล้วมันเขียวขึ้น ใบมันเขียวขึ้น ใบมันงามเหมือนงอกงามขึ้นนะครับ
อืมแล้วพี่คมใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ฮะหลังจากที่ซื้อไปแล้วพอฉีดปุ๊บกี่วันประมาณกี่วันถึงเห็นผลฮะ
ประมาณ สามสี่ วันก็เห็นผลแล้วครับ
เฮ้ย สามสี่วันเลยเหรอโอ้ยไวมาก
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วพี่พี่คมรู้จักผลิตภัณฑ์นี้ได้ยังไงฮะ
แม่เขาคนแบบว่าเออลองดูตัวนี้ไหมว่าเออดีไหม
อืม อืมแล้วแล้วตอนนั้นคิดยังไงเพราะว่าผลิตภัณฑ์ก็มีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์แต่ทำไมถึงเลือกชฎาเทพอะครับ
ก็เหมือนว่าเขาแนะนำมาดีว่าอย่างนี้อย่างนี้สูตรนี้
อืม อ่า
ใช้แล้วจะงอกงามใบจะงามขึ้นเงี้ยแต่ก๋อดี
อ อ อืมแล้วเป็นยังไงบ้างฮะคนแถวนี้เขารู้ไหมครับว่าเอ้ยเราใช้ของดีชฎาเทพอะไรอย่างงี้
ก็มีแนะนำบ้างแล้วครับว่าเออใช้นี่ดีนะเขาก็สนใจครับ
อา อืม อาแล้วแล้วพี่คมอัตราส่วนในการใช้ไร่อ้อยแบบเนี้ยฮะพี่พี่คมมีเทคนิคไหมครับใช้ผสมอะไรเท่าไหร่ยังไงครับ
อย่างละสองร้อย
น้ำสองร้อยลิตรแล้วก็ผลิตภัณฑ์ประมาณครึ่งขวดเหรอครับเทลงไป
น้ำสองร้อยลิตร ใช่อย่างละครึ่ง ครับ
อ๋อปผสมกันไหมครับไอ้ระหว่างโกโก้กับโดโดหรือว่าอะเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างละสองร้อยอ๋อผสมอย่างละสองร้อยปุ๊บลงไปคนคนคนแล้วก็พ่น
ใช่ครับ
พ่นตามใบตามอะไรอย่างงี้
ตามใบครับ
พี่พ่นตั้งแต่อายุอายุเท่าไหร่ครับไอ้ต้นเนี้ยต้นอ้อยเนี่ย
ก็ประมาณเดือนกว่า
ประมาณเดือนกว่าๆก็เริ่มพ่นได้แล้ว
ๆใช่ครับ
อ๋อแล้วผลผลิตเป็นยังไงบ้างครับ พี่คมหลังจากที่พ่นไปมันเก็บเกี่ยวได้ไวขึ้นไหมแล้วก็ขายได้ราคาอะไรเป็นยังไงบ้างฮะ
มันก็ ขึ้นอยู่กับราคาอ้อยอีกอะครับ
อ๋อราคาก็ผันผวนไป
ใช่
ตามตลาด
ใช่ครับ
ร้านนี้สามารถเก็บเกี่ยวได้ไวขึ้นไหมพี่มันหมายความว่ามันโตไวขึ้นไหม
มันมันก็โรงงานรอโรงงานเปิดอะครับ
อืมรอโรงงานเปิดก็คือสามารถขายได้แล้วแต่ว่าโรงงานเปิดตอนไหน
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ แล้วการแตกกอครับเป็นยังไงบ้างฮะเรื่องของการแตกกอ
แต่กอแต่กอเพิ่มขึ้นนะครับแต่ใช้ไปแล้วแต่กอดีครับ
อ่า แตกกอดีใช่ไหมฮะเอาแล้วแล้วอย่างไอผลิตภัณฑ์ชฎาเทพโกโกกับโดโดเงี้ยพี่ระยะเวลาการใช้คือใช้ยังไงครับอาทิตย์ละครั้งหรือว่า
ใช่ อ๋อประมาณ ครึ่งเดือนนะครับ
ครึ่งเดือนครึ่งเดือนครั้งหนึ่ง
สอง ใช่ครับสองรอบ
พอ สองรอบอ๋อโอเคก็คือเดือนหนึ่งตกก็ใช้ประมาณสองรอบพี่ใช้ประมาณกี่ขวดอะครับเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งใช้สี่ขวดอะครับ
สี่ขวดอ่าสี่ขวดเดือนหนึ่งแล้วเอ่อเวลาที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราครับชฎาเทพโกโกกับชฎาเทพโดโดอย่างเงี้ยพี่มันลดการใช้ปุ๋ยใช้ยาลดลงไหมฮะลง
มันก็ลดลงมากครับเพราะว่าอ้อยมันงอกงามดีใบเราก็ปุ๋ยเราก็ไม่ค่อยได้ใส่เยอะเท่าไหร่
อืม อืมก็คือพอเอ่อใช้ผลิตภัณฑ์ของชฎาเทพไปอ่ะคุณผู้ชมอัตราการใช้ปุ๋ยอะไรอ่ะมันก็จะ ลดลงการใช้ยาก็จะลดลงเพราะว่าอ้อยอ่ะพอฉีดไปอะครับต้นมันงามต้นมันแตกกอไวใช่ไหมครับ
ใช่เราก็ไม่ เราก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยมาก
โอ้พอมันเขียวมันแตกกอไวเขาก็ลดการใส่ปุ๋ยลงพอลดการใส่ปุ๋ยลงแล้วเนี่ย ก็เขาเรียกว่าอะไร save เงินในกระเป๋าของเราด้วยนะครับผมเพราะว่าชฎาเทพโกโกและโดโดเนี่ยนะครับผมก็ประกอบไปด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นสารสกัดที่นำเข้าจากประเทศสเปนนะครับเป็นสาหร่ายทะเลน้ำลึกนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีทั้งธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองแล้วก็รวมถึงนะครับผมกรดอะมิโนที่จำเป็นสำหรับพืชมากกว่าสิบชนิดด้วยนะครับผมเรียกได้ว่ามีสารอาหารที่ครบถ้วนนะฮะพี่คมก็มาแบบถูกจุดพอดีแล้วก็มาฉีดพ่นไร่อ้อยของเขาเห็นไหมเขียวชอุ่มเลยโหนี่พี่ฉีดคนเดียวแหละฮะทั้งหมดนี่แหละฮะ
ใช่ครับ
ส่งตรงจากสเปนให้คนมั่นใจ ราคาไม่แพงแถมยังเห็นผล คิ้วขอจีเพิ่มผลกำไรงาม
โอ้พี่คมฮะ แต่ว่าเห็นไร่อ้อยสมบูรณ์แบบนี้ ผมอยากทราบแต่ก่อนอ่ะพี่คมปัญหาที่เกิดกับไร่อ้อยของพี่คมอ่ะคืออะไรบ้างครับ
อ้อยมันจะแกนพวกแมลงมันก็จะมีเราต้องฉีดยาเพิ่มอะครับ
อืมโอ้มันมันแกลนคือมันไม่ไม่ค่อยโตใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมแล้วตอนนั้นเครียดไหมครับ
ก็ก็มองดูว่าจะหายาอะไรมาดีครับ
เออแล้วแมลงล่ะครับพวกศัตรูพืชอะไรต่างๆแบบนี้ครับเจอบ้างไหมฮะ
แมลงก็ เจอครับมันก็มีเยอะครับเราต้องดูแลให้ดีฉีดยาด้วยครับงั้นมันจะกัดไอ้พวกใบพวกอะไรถึงโคนข้างล่างเนี่ยครับอ้อยจะตายยกกอ
อืม อ๋อแต่
ถ้าเราไม่ฉีดมันจะตายยกกอเลยครับ
โอ้โหนี่ก็คือเรียกว่ามีผลเสีย
ใช่ครับ
กับตัวต้นอ้อยด้วยในเรื่องของแมลงอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
<coughs> ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วแต่แต่ก่อนนะครับพี่ใช้ยาใช้แมลงประมาณเท่าไหร่ฮะตอนที่ใช้อะ
ใช้เราจะใช้ฉีดผสมกับพวกเราฉีดปุ๋ยพวกเราฉีดอะไรเราจะผสมยาฆ่าแมลงใส่ไปเลยครับ
หมดหมดเงินไปประมาณเท่าไหร่พี่ตอนนั้นอะพวกยาพวกอะไรเงี้ย
ก็หลายพันอยู่ครับ
ต่อเดือนนะครับ
ใช่ครับ
เกือบถึงหมื่นไหมครับ
ค่อนค่อนข้างจะถึงครับ
เกือบถึงใช่ไหมแต่พอใช้ชฎาเทพแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ลดค่าใช้จ่ายพวกยาพวกอะไรมันพวกปุ๋ยเราก็ลดไปได้เยอะเหมือนกันครับ
อืมเพราะว่าชฎาเทพนั้นเขามีเอ่อส่วนผสมที่คุณภาพนะครับแล้วก็เข้าไปยับยั้งในเรื่องของพวกแมลงด้วยนะครับคือเข้าไปเคลือบใบอะไรต่างๆนะครับทำให้แมลงเนี่ยไม่ค่อยจะเข้ามารบกวนนะฮะอันนี้อยากรู้เพิ่มครับพี่คมครับระหว่างอ้อยตอกับอ้อยใหม่เนี่ยมันคืออะไรและแตกต่างกันยังไงฮะ
จริงๆแล้วมันก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่หรอกครับมันอยู่ที่เราดูแลให้ดีครับมันจะอยู่ได้หลายปีถ้าเราดูแลน้ำถึงปุ๋ยถึงเงี้ยมันก็อยู่ได้ห้าหกตอครับแต่ถ้าเราดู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 แลไม่ดีเงี้ยมันก็ได้เก็บเกี่ยวได้แค่ปีสองปีสามปีเงี้ย
อืม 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 อ่า
ใช่อ้อยมันก็จะแห้งตายมั่งอะไรมั่งเงี้ยครับถ้าเราดูแลดีใส่ปุ๋ยใส่ยาดีเงี้ยมันก็อยู่ได้หลายปีครับ
อืม อ่า อ๋อแล้วปกติสองอย่างนี้อะไรมันขายได้ราคากันนะ
อ้อยใหม่มันก็จะยังไงมันดีฝ่ามันเพราะอ้อยใหม่มันจะแบบเราปลูกไปปุ๊บมันจะขึ้นสม่ำเสมอกันเงี้ยครับ
อ่า
ส่วนอ้อยตอมก็จะมีตรงจุดจุดที่ว่าตายมั่งอะไรมั่งมันก็จะได้น้อยกว่าครับ
อ่า
อ้อยใหม่มันจะได้ผลผลิตเยอะกว่า
แต่เห็นเขาบอกว่าคนที่ปลูกอ้อยเนี่ยรวยเงียบอันนี้จริงไหมฮะ
มันก็แล้ว <chuckles>
<laughs> ราคาดีเขาบอกคนที่แบบปลูกแล้วแล้วส่งส่งพ่อค้าอะ
ก็ละถ้าราคาดีใช่ คิดแบบเป็นงวดมีค่าเกี้ยวมีค่าอะไรตอบแทนแต่ละงวด
อืม
โรงงานก็ ผลผลิตตอบแทนได้เยอะหลายหลายงวดนะครับ
อ่านี่ก็แล้วแต่ว่าจะขายส่งไปที่ไหน
ใช่
อ๋อ คนนี้เพราะแต่ว่า ชาลาเทพก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่จะมาช่วยเกษตรกรนะครับให้ ให้ ผลผลิตเนี่ยดีขึ้นแล้วก็สามารถขายส่งโรงงานหรือส่งผู้ประกอบการต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะฮะนี่พอผลผลิตดีนี่เป็นไงฮะเงินก็เข้ากระเป๋าเราเยอะขึ้นนะฮะแต่อยากรู้อะครับพี่คมฮะพอหนึ่งปีเสร็จแล้วเนี่ยเวลาที่เราขายอ้อยเนี่ยค่าความหวานเนี่ยเกี่ยวไหมฮะเขาวัดกันยังไง
เกี่ยวครับโรงงานเขาจะวัดเปอร์เซ็นต์ความหวานว่ามันจะได้ความหวานของเขาไหม
อืม
ถ้าได้ความหวานเพิ่มแบบความหวานเยอะเงี้ยเขาก็
อ่ะ
ค่าอ้อยก็จะได้เพิ่มขึ้นอีกแต่ถ้าความหวานไม่ถึง มันก็จะ ลงมาอีก
ราคาก็จะ drop ลงมาอีกอ๋อแล้วแต่ค่าความหวาน
ใช่ราคาจะไม่เหมือนกัน ใช่ใช่ ถ้าความหวานได้มันก็จะได้ราคาเพิ่มขึ้นอีกครับ
อ๋อ ปีนี้คาดว่าน่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ก็น่าจะพอได้อยู่นะครับเพราะ ใช้ผลิตภัณฑ์
ชฎาเทพของเราอ่า
ใช่ใช่ เพราะว่าดูแล้วงอกงามดีใบเขียว
<laughs> นี่ อ้อยใหม่กับอ้อยตอไหนหวานกว่ากันฮะ
อ้อยใหม่ครับ
อ่าเพราะว่าสดใหม่
ใช่
เอ้ย
อ้อยใหม่มันจะได้ความหวานกว่า
<laughs> อ่านี่ฮะนี่เทคนิคจากพี่คมนะฮะระหว่างอ้อยตอกับอ้อยใหม่และสองอย่างนี้อะไรปลูกยากกว่ากันพี่ อ้อยตอกับอ้อยใหม่
ส่วนมากมันปลูก ดูแลดูแลดีกว่าเพราะว่าปลูกใหม่ปลูกส่วนมากมันจะเป็น อ้อยใหม่ตลอดครับแล้วตอพวกตอสองเราก็จะดูแล ฉีดปุ๋ยฉีดยาให้มัน
อืม
ดูแลให้ดีครับให้มันได้ ไม่รกถ้าปล่อยรกมันก็อ้อยมันก็จะไม่ได้ มันก็จะรกมันก็จะไงอ่ะ
แย่งสารอาหารเหรอครับ
ใช่ใช่
อ๋อหมายความว่าต้น
ถ้าปล่อย อ้อยก็จะไม่โตอ้อยมันก็จะแก่น
หมายถึงว่าต้นวัชพืชต้นไม้อะไรเงี้ยเหรอครับห้ามห้ามมาแซมห้ามอะไรอย่างงี้เราต้องเคลียร์ออก
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่
อ๋อ
เราต้องคอยฉีดยาฉีดปุ๋ยฉีดให้มันงอกงามให้มันพ้นจากหญ้าไปอะครับหญ้าโตไม่ทันเงี้ย
อ๋อ แล้วกออะครับความความห่างระหว่างกออะไรอย่างเงี้ยฮะเกี่ยวป่ะครับ
ไม่เกี่ยวครับ
ก็ดูด้วยสายตาก็ปลูกประมาณนี้ได้เลย
ครับ
แล้วก็พ่นพ่นพ่นที่ใบใช่ไหมฮะ
พ่นที่ใบครับ
อ๋อ อันนี้คือผู้ใช้จริงนะฮะใช้ไร่อ้อยแล้วก็คือ สมบูรณ์แบบนี้เลยแต่ว่านอกจากอ้อยแล้วเดี๋ยวมีอีกหนึ่งไร่นั่นคือไร่มันนั่นเองนะ จะดีขนาดไหนเดี๋ยวเดินไปดูตรงนู้นเลยฮะไปครับพี่คมครับไปเลยฮะ
ไทย ส่งตรงจากสเปนให้คนมั่นใจ ราคาไม่แพงแถมยังเห็นผล เขียวขจีเพิ่มผลกำไรงาม
หลายคนถามว่าใส่ปุ๋ยไปตั้งเยอะทำไมพืชยังไม่กิน เคยสงสัยไหมครับว่า ปุ๋ยหายไปไหน เพราะดินเสีย ดินตาย ดินไม่มีชีวิต จุลินทรีย์ตายหมด ธาตุอาหารก็ตกค้าง ใส่ปุ๋ยแพงแค่ไหน พืชก็เอาไปใช้ไม่ได้ แต่วันนี้ปัญหาเรื่องดินแก้ได้แล้วครับ ด้วยชฎาเทพดินฟูปลดล็อกพลังในดิน เพียงแค่ฉีดพ่นหรือลากลงดิน ดินเสียแค่ไหนก็กลับมาเป็นดินดีร่วนซุยได้ ช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดี ปุ๋ยที่ตกค้างในดินจะแตกตัวออกมาทำให้พืชดูดซึมและนำไปใช้ได้ทันที รากพืชแผ่ขยาย ใบเขียว พืชแข็งแรง ผลผลิตเพิ่มขึ้น ลดการใช้ปุ๋ย ยา และสารเคมี เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
เชื้อราลงเขามาเลยเพี้ยไฟกะลาเนี่ยที่ทำให้ใบเหลืองมันจะยอดหงิก อย่างรุ่นนี้ผมฉีดชฎาเทพล้วนๆเลยสามสิบวันนี้ยอดจะพุ่งใบจะงามขึ้น ฉีดไปนะมันจะมีภูมิคุ้มกันโรคแมลงจะไม่ค่อยกวนแล้วมันจะเริ่มโตขึ้นโตขึ้นออกใบก็ใหญ่ขึ้นแล้วจะสวยขึ้นการดูดซึมอาหารจะดีขึ้นทำให้ต้นโตไวขึ้นลดต้นทุนการผลิตคุณภาพดีตลาดต้องการลูกจะอวบสมบูรณ์จริงๆเขาเก็บแค่ยี่สิบวันก็โทรมแล้วแต่เราฉีดไปนี่เขาจะเพิ่มอายุขึ้นไปอีกแข็งแรงขึ้นโตไวขึ้นถ้าทำได้ตามที่เขากำหนดไว้นะต้นต้นไปเลยนะก็เพิ่มได้ถึงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
อ
เพิ่มขึ้นนะเพราะงั้นแมลงก็น้อยลงแล้วก็ฉีดยาน้อยลงปุ๋ยก็ประหยัดลงไปเท่าตัว
ืม
ก็อยากให้พี่น้องชาวเกษตรกรเนี่ยหันมาทดลองใช้ผลิตภัณฑ์เนี้ยมันเห็นผลไวอ่ะเปิดใจลองดูนะเปิดใจมันลองทดลองดูนะว่าผลจะเป็นไงกับที่เราเคยใช้แล้วเราจะเจอสิ่งที่ดีขึ้น
อืม
ชีวิตเราก็จะดีขึ้นครั้งแรกก็จะติดใจนะครับแบบผมใช้ครั้งแรกก็ติดใจแล้วนะครับ
โอ้
ไม่ต้องเชื่อ แต่ต้องลอง กล้าท้าลองชฎาเทพดินฟูโปรเปิดตัวสุดปัง ซื้อชฎาเทพดินฟูสองขวด แถมฟรีอีกสองขวดทันที ดินฟูสี่ลิตร ราคาปกติ สามพันเก้าร้อยหกสิบ บาท ซื้อวันนี้จ่ายแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ส่งฟรีทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทางได้ ไม่ต้องกลัวของปลอม เพราะส่งตรงจากบริษัท โปรโมชั่นมีจำนวนจำกัด หมดแล้วหมดเลยนะครับ สอบถามโทร ศูนย์ หก หก หนึ่ง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า เก้า ไลน์ แอดชฎาเทพ อยากให้ผลผลิตพุ่ง ต้องเริ่มที่ดิน ใช้ดินฟูวันนี้ เห็นผลทันที ชฎาเทพดินฟู ถูกและดี สี่ลิตรพัน
เชื่อมมาอีกที่หนึ่งแล้วโอ้ว่าแต่ใบเขียวเขียว โอ้โห ของเขาดีขนาดนี้ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเนี่ย ไปคุยกับเขาหน่อย <laughs> อยู่ไหน อยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะอาจารย์เอ๋ว้ายเจอแล้ว สวัสดีครับพี่ชื่อพี่อะไรฮะ
ครับ ชื่อเนินครับ
พี่เนินใช่ไหมครับ
ครับ
พี่เนินนั่นคือเป็นเป็นลูกชายของป้า
นามัยครับ
นาไมเหรอฮะ
ครับ
อ่าก็คือพี่เนินเนี่ยจะดูแลในส่วนของไร่มัน ใช่ไหมครับ
ครับครับ
พี่เนินฮะถามนิดนึงก่อนที่จะใช้ชฎาเทพโกโกและโดโดครับปัญหาที่เกิดจากไร่มันเนี่ยคืออะไรบ้างครับ
ต้นมันจะเล็กใบมันจะเรื่องตรงนั้นมันจะเรื่อง
อ๋อ
แถบนั้นมันจะเรื่องครับ
ใบเหลืองเกิดจากอะไรครับพี่
ใบ มันขาดสารอาหารครับ
ขาดสารอาหาร
ครับ
อ๋อ
ปีปีที่แล้วมันก็เรื่อง แต่ปีนี้ไม่เรื่องครับ
อ่า อ๋อขาดสารอาหารแล้วแล้วอย่างมันนี่เขาต้องการสารอาหารอะไรบ้างครับ
พวกปุ๋ยพวกฮอร์โมน
อืม
อย่างเงี้ยครับ
พวกธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง
ครับ
โอ้แล้วแล้วเริ่มใช้ชฎาเทพช่วงไหนครับ
ช่วงเดือนกว่าๆครับ
เพิ่งเพิ่งใช้เดือนกว่าๆเองใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้พอพอพอเริ่มใช้มาปุ๊บเป็นยังไงบ้างครับพี่เนินฮะ
มันก็จะเขียว
อ๋อ
พอใช้ครั้งที่สองมันก็จะหายหมดเลย เรื่องๆไม่มีแล้ว
โอ้ แล้วเห็นผลประมาณกี่วันครับ
ประมาณ สี่ห้า วันครับ
อุ้ยสี่ห้าวันเหมือนอ้อยเลยแป๊บเดียว
มัน มันจะเขียวก่อน มันจะใหญ่ก่อนแล้ว มันจะค่อยหายเรื่องไปแล้วครับ
อ๋อมันจะค่อยๆใหญ่แล้วก็
แล้วก็ให้ ให้เป็นสีเหลือง มันก็เป็นสีเขียว
อ๋อ อ๋อสีมันก็จะไล่ค่อยๆไล่หายเหลืองไปเป็นเขียวเข้ม
ครับครับ ครับ
โอ้โหนี่ประมาณสี่ถึงห้าวันเองนะฮะ
ครับ
แล้ว
ทุก ทุกปีมันจะเรื่องอะตรงหินนะครับ
ตรงนู้นทุกปีเป็น
เป็นเรื่องเป็นสีทอง
ทุกปีเลยมันจะเหลือง อ๋อ
สีแบบเนี้ย สีทองทอง
อืมแสดงว่าแต่ก่อนนี่คือธาตุอาหารมันไม่ถึงใช่ไหมครับพี่
ครับ
โอ้ โหแล้วใครแนะนำถึงรู้จักชฎาเทพอะครับ
ก็แม่เขาดูใน เฟซบุ๊ก
อ่า
เขามีคนแนะนำครับ
อ๋อมีคน
ในเฟซแนะนำ
แล้วตอนที่พี่เนินฉีดเป็นยังไงบ้างครับอัตราส่วนพี่มีเทคนิคไหมครับผสมยังไงฮะ
น้ำถังสองร้อยลิตรใส่อย่างละสองร้อยครับ สองร้อยซีซี
อ่า สองร้อยซีซี
ครับ
พ่นพ่นยังไงบ้างครับวิธีการใช้หรือเทลงดินหรือว่ายังไงฮะ
พ่น ให้พ้นยอดครับ กัดเป็นฝอยละอองครับ
เอาเป็นฝอยละอองพ่นให้พ่นยอดอย่างนี้อะครับสูงสูงอะครับ
ครับ ครับ
อ๋อนี่ฮะ
ให้เป็นละออง
ให้เป็นละอองอุ้ยถูกต้องเลยครับพี่คมเพราะว่าการที่มันเป็นละอองเนี่ยมันก็จะช่วยให้พืชเนี่ยดูดซึมได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่ากรดอะมิโนที่มีอยู่ในชฎาเทพทั้งเราคัดสรรมาแล้วว่ามันเล็กจริงๆพอมันเล็กเนี่ยมันก็สามารถที่จะ เข้าไปในใบพืชนะฮะเขาสามารถที่จะแบบว่าดูดซึมไปได้อย่างรวดเร็วนะฮะเพราะว่าเป็นมีอะมิโนที่แบบมันเล็กมากเล็กแบบย่อยดีมากพอเข้าไปปุ๊บปรากฏว่ามันของพี่เนินเนี่ยนี่ฮะอย่างที่เราเห็นเลยก็คือเริ่มเขียวนะครับจากเหลืองเนี่ยเริ่มใบเริ่มไล่ไปนะฮะจากแคะกันเนี่ยก็เริ่มโตขึ้นเริ่มแตกกอแตกยอดได้ดีขึ้น
ครับ
โอ้แล้วมันปกติก็คือมันมันอยู่ใต้ดินใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วอย่างเวลาอยู่ใต้ดินอ่ะสิ่งที่น่ากลัวมากคือพวกแมลงพวกอะไรอย่างงี้พี่
ครับ
เจอตอนก่อนหน้านี้เจอแมลงที่มันมารบกวนมันที่มันอยู่ใต้ดินไหมพี่
มี มีแต่เพลี้ย เพลี้ยแป้ง
เพี้ย เพี้ยแป้ง
ครับ ที่ขาวๆอยู่ใต้ใบอะ
อ๋อมันจะอยู่ใต้ใบนี้แต่มันไม่ได้อยู่ในดินใช่ไหมครับมันอยู่ใต้ใบ
ครับ ครับ ครับ
เอาแล้วแล้วพอพ่นชฎาเทพไปแล้วมันช่วยยังไงบ้างครับเพี้ยแป้ง
ก็ยังไม่มีมารบกวนเลยครับ
อ่า เหรอพี่พี่ว่ามันเข้าไปช่วยยังไงทำไมถึงมันไม่กล้ามารบกวน
ครับ มันทำให้ใบแข็งด้วยมั้งไม่รู้ครับ
อ่าอ๋อพอฉีดไปแล้วใบก็จะแข็งขึ้น
ครับ แมลงมันก็ไม่กิน
อ๋อ
มันเกาะ
พอพอใบแข็งขึ้นแล้วก็แมลงก็ไม่กล้าเจาะแล้วเจาะก็เจาะยากแล้วเพราะว่าต้นมีความแข็งแรงนะฮะนี่คือผู้ใช้จริงนะฮะโอ้โหแล้วใช้แค่สี่วันคุณวิเห็นผลดีขนาดนี้เลยโอ้โห
ครับ ครับ ฉีดช่วงเช้าครับ เก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมง
เอ้ยทำไมถึงฉีดช่วงเช้าครับ
เก้าโมง เพราะ
พี่เนิน
ปากใบมันจะเปิดตอนเก้าโมงครับ
โอ้ยจริงด้วยเอออันนี้เออก็เป็นเทคนิคนะใช่ไหมพี่เฮ้ยนี่พี่รู้เทคนิคนี้ได้ไงฮะ
ห้าม ครับ ก็ศึกษาดูครับ
อ่าอ๋อช่วงเช้าปากใบจะเปิด
ครับ
พอดีเขาเขาก็จะเป็นช่วงเวลาที่เขาเนี่ยเหมาะสำหรับการแบบรับสารดีๆพอฉีดเข้าไปช่วงเช้าสักเก้าโมงโอ้โหปรากฏว่าเขาก็
ครับ ก็ กินเลยครับ
ดูดซึม
ดูดเลย
กินทางใบหลายคนอาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะรากต้นไม้เนี่ยกินอาหารทางรากอย่างเดียวหรือเปล่าจริงๆแล้วมันกินทางใบได้ด้วยก็คือดูดมันจะดูดซึมได้ดียิ่งยิ่งขึ้นด้วยยิ่งยิ่งชฎาเทพอะครับคือความได้เปรียบของผลิตภัณฑ์เราคือมันเป็น
ครับ
คือหน่วยที่เล็กมากๆพอเราพ่นไปครับมันก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้ดีมากเพราะว่าอย่าลืมว่าชฎาเทพทางธาตุอาหารหลักและธาตุอาหารรองนะครับผมไม่ว่าจะเป็น
มี
เอ็น พี เค หรืออะไรต่างๆคือมีครบจบทุกการบำรุงจริงๆนะฮะแล้วก็สาหร่ายน้ำลึกจากทะเลด้วยแต่พอตอนฉีดนี้ระหว่างเปรียบเทียบระหว่าง ฉีดพ่นชฎาเทพกับยาฆ่าแมลงพี่มันแตกต่างกันไงเวลาดูดสูดดมเข้าไปอะไรเงี้ยพี่
ยาสารฆ่าแมลงมันก็เป็นอันตรายต่อเราครับ
เออ
ไอ้นี่มันไม่เป็นครับชฎาเทพ
อืมใช่ไหมครับพี่ก็คือเป็นออร์แกนิกเนาะพี่เนาะเวลาฉีดไปก็ไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โหหายใจลำบากมากอุ้ยหรือว่าแบบ
ครับ ไม่เหม็น
เป็นเออไม่เหม็นไม่แบบโอ้โหตายแล้วฉีดไปนี่เรียบร้อยแน่เลยเราสุขภาพไม่ดีแต่พอเปลี่ยนมาใช้ชฎาเทพปรากฏว่าคือด้วยความที่ว่าเขาเป็นออร์แกนิกอะทุกคนมันก็เลยปลอดภัยทั้งกับคนฉีดแล้วก็คนทานด้วย
ครับ
โอ้โหนี่คือข้อดีนะฮะที่พี่เนินเอามาเล่าพวกเราให้ให้พวกเราฟังใครที่กำลังเล็งอยู่หรือว่าแบบไม่แน่ไม่แน่ใจพี่พี่เนิน เชิญชวนยังไงดีฮะแบบกำลังแบบลังเลอยู่เอ๊ะจะซื้อหรือไม่ซื้อดีพี่พี่เนินช่วยแนะนำหน่อยฮะ
ให้ซื้อมาใช้เลยครับ ได้ผลดีครับ ฉีดแล้วใบเขียวใบแข็งแมลงไม่มารบกวนครับ
นี่ใบเขียวใบแข็งแมลงไม่มารบกวนนะฮะไม่ใช่แค่มันไม่ใช่แค่อ้อยเพื่อนๆแต่สามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดจริงๆนะครับลองเปิดใจลองได้เลยกล้าท้าลองบายชฎาเทพนะครับและอย่างและอย่างต้นทุนในการทำมันนะครับก่อนก่อนที่จะใช้ชฎาเทพอะครับมันหมดไปประมาณเท่าไหร่พี่
ครับ มันก็หมดไปกับค่าปุ๋ยครับไร่ละประมาณยี่สิบห้ากิโล
ยี่สิบห้ากิโลแต่พอพอพอใช้ชฎาเทพแล้ว
ต้อง
เป็นยังไงบ้างครับมัน
ก็
ลดลงไหมฮะลดการใช้ปุ๋ยไหมครับ
ก็ลดลดครับปีนี้ยังไม่ได้ใส่เลยครับปีนี้ยังไม่ได้ใส่เลยครับ
อ่าปีนี้ไม่ใส่เลย
ครับ
โหแสดงว่าของเขาดีจริงนะฮะใช้ไปปุ๊บเขียวปั๊บนะฮะพอเกษตรกรเขามองแล้วแหละว่าเอ้ยเขียวแล้วแหละไม่ต้องใช้แล้วแหละปุ๋ยก็ลดลงได้เยอะคือหลายคนนะฮะผมที่เข้าเนื้อเนี่ยนะฮะนอกจากเรื่องใดๆแล้วเนี่ยก็เรื่องปุ๋ยก็เป็นส่วนสำคัญนะในการที่แบบว่าต้นทุนอะเนาะเหมือนทำธุรกิจอะคือถ้า
ครับ ครับ
ปุ๋ยมันแพงพอไปเจอราคาที่ผันผวนเนี่ยมันก็ ขายพอขายไม่ได้ราคาปุ๊บมันก็แบบเข้าเนื้อเราเนาะพี่เนาะ
ครับ
มันก็ขาดทุนก็เป็นนี้อีกปรากฏว่าพอใช้ชฎาเทพไปเนี่ยพอปุ๋ยมันลดลงทุกคนจากเดิมพี่ต้องใช้อย่างนี้ใช่ไหมจากเดิมพี่ต้องจ่ายแบบนี้ปรากฏว่าพอใช้ไปปุ๊บชฎาเทพไปปุ๊บปุ๋ยมันลดลงทุกคนช่องว่างแกประหว่างเงินเนี่ยมันก็เหลือนะฮะอันนี้คือข้อดีนะ อืมเห็นแล้วชื่นใจชื่นใจจริงๆอ้อยก็สวยมันก็สวยพี่ฮะอยากฝากอะไรถึงเกษตรกรที่อยากจะมาใช้ชฎาเทพหน่อยครับ
ก็แนะนำชฎาเทพเนี่ยใช้ดีจริงครับ ใบใบเขียว ต้นสวยครับ
อ่าใบเขียวต้นสวยแบบนี้เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับไหนๆก็มาสอบถามพี่เขาแล้วนี่เดี๋ยวขอเสกปุ๊บโอ้โหมาแล้วเสกมากับมือฮะชฎาเทพโกโก้และชฎาเทพโดโดมอบให้กับพี่เนินเลยแล้วกันนะฮะเอาไปใช้ต่อเลยครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
นี่ฮะคุณผู้ชมบอกแล้วว่าใช้ชฎาเทพทั้งโกโก้และโดโดครับผลผลิตของคุณจะดีแบบนี้อ้อยก็แตกกอดีใบเขียวนะฮะต้นโตไวส่วนมันก็นี่ได้ราคาใบเขียวโตงามแบบนี้ถ้าใครอยากได้ผลผลิตที่ดีแบบนี้บอกเลยว่าชฎาเทพรอคนอยู่ใครดูอยู่รีบกดตอนนี้เลยครับโทรมาเลยฮะนี่ฮะอยากจะผลิตภัณฑ์ดีๆต้องใช้ชฎาเทพครบจบทุกการบำรุง
ส่งตรงจากสเปนให้คนมั่นใจ ราคาไม่แพงแถมยังเห็นผล คิ้วขอจีเพิ่มผลกำไร
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับนี่ขนาดอ้อยแค่สองเดือนนะฮะใช้แล้วแต่กอดีมากใบนี่เขียวชอุ่มเลยดูโอ้โหสุขภาพดีมากส่วนมันไม่ต้องพูดถึงกำลังลงหัวเลยครับแล้วใบเหลืองเนี่ยไม่มีให้เห็นเลยเป็นไงเขียวชอุ่มแบบนี้แต่กอดีมากรับรองว่าผลผลิตของคุณนั้นดีแน่นอนนี่คือสิ่งที่เราลงมาหาคนที่เขาใช้จริงๆนะครับนี่คือรีวิวที่แบบไม่จกตาแน่นอนคุณผู้ชมแล้วถ้าใคร อยากใช้ชฎาเทพเอาไปลองก่อนได้สองขวดหรือว่าใช้แล้วอยากใช้เยอะๆก็จัดโปรหนักไปเลยแปดขวดคุณผู้ชมบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์นั้นเป็นสารสกัดจากพรีเมียมมีสารสกัดที่ครบมากไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองคุณไม่ต้องไปค้นหาอะไรที่ไหนแล้วที่นี่ครบจบทุกการบำรุงจริงๆสองขวดนี้ถ้าคุณเห็นผลลัพธ์แบบนี้แล้วอยากจะใช้อยากจะให้ดีแบบนี้รับรองชฎาเทพของเขาดีจริงๆนะครับผมถ้าใครอยากใช้รีบซื้อรีบกดเลยวันนี้ผมจูด้งและชฎาเทพโกโก้และโดโดต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับไปแล้วครับโอ้ยได้เวลาไปใช้บ้างแล้วของดีแบบนี้ใครอยากใช้บ้างครับเอามาเลย